ดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านผู้ชมนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะผู้ใดโชคดีมีโชคลาภกันแน่บ่เนาะนะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งศูนย์บน วิ่งเก้าล่าง โอ้ยมันไปออก0990นะคะท่านผู้ชมแอดมินสรุปโค้งสุดท้ายตัวอย่างนะคะแอดมินไปวิเคราะห์มาบนศูนย์เก้าล่างนะคะ บอกเขานะคะท่านผู้ชม เขาแตะเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะวิ่งศูนย์งวดนี้นะคะแอดมินวิเคราะห์มาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมก่อนโมนะคะ เพราะว่า บ่แม่นก่อนโมดอกท่านผู้ชมบอกผิด ก่อนแบบว่าเฮาคำนวณมาเลยนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วมั้งเนี่ยนี่สูตรแอดมินนะคะ สูตรเมื่อหันได้ศูนย์เด่นศูนย์งวดนี้เด่นที่เลข3กับเลข5นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะแอดมินจะทำสูตรก่อนนะคะ สูตรก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ให้เป็นแนวทางนะคะแนวทางหวยรัฐบาลเด้องวดวันที่16พฤษภาคมนะคะ2565นะคะว่าเลขเด่นงวดนี้นะคะ เลขเด่นออกวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมเด่นที่เลขก่อน วันจันทร์นะคะเด่นที่เลข3นะคะเพราะว่างวดวันหันเอ็ดมินไปวิเคราะห์มา3โอ้0มาบนบ่อยที่สุดนะคะ ล่างมาเก่าบ่อยที่สุดงวดนี้ วิเคราะห์ออกวันจันทร์คือเก่านะคะ มา3กับ5นะคะเด่นก่อนนะคะ มี3นะคะมาบ่อย กับ0 0ตัดออกก่อนเนาะออกไปแล้วบ่ฮู้ว่าจะมาอีกหรือบ่ มี3มี5นะคะ มี3มี5กับมี2นะคะ มี2แล้วก็มี1มาบ่อยที่สุดคือเลข3อันหนึ่งคือเลข0คือตัดออกนะคะท่านผู้ชมอันนี้ บนนะคะ วิเศษระบัดที่นี่3นะคะ3แล้วก็5 3 5นะคะ1นี่นะคะตัวเลขที่มาบ่อยนะคะ6อันนี้เลข2มั้เลข2โมแมนนี่วะเลข2ก็เป็นเลข7เนาะ อันนี้เป็นเลข7นะคะคุณผู้ชม6 7นะคะ แต่พี่ว่า1 1น่าจะมาเพราะว่าเป็น0 0ออกไปแล้วต้องมาเป็น1นะคะ อันนี้แอดมินวิเคราะห์ก่อนนะคะท่านผู้ชม1เด่นสุดๆนะคะเด่นสุดๆคือเลข3นะคะ นี่นะคะผู้ใด มีตัวใส่นะคะตัวเด่นที่สุดก็หามาใส่เอา นี่นะคะ เลข3นะคะท่านผู้ชม จับคู่นะคะ ได้6คู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินจะแยกชุดนะคะ แอดมินตัวร่องก็คือเลข1นะคะ หาแอดมินกะผู้ใดชอบก็ตัดเอานะคะแต่ประเด็นมันจะมาแล้ว3หาร่องเป็น1นะคะ นี่มันใจเลข1งวดนี่แต่ว่า3มันมาเอาตามสูตรแต่ว่า1กับ3นี่ต้องมาแท้นะคะท่านผู้ชม3หานะคะเห็น35 36 37นะคะ35 36 37 037ก็เคยออกไปแล้ว237 272นะก็ออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้แอดมินไปวิเคราะห์ มาบ่อยล่องอันดับล่องจาก0มี3กับ1 3กับ1นะคะ เพราะว่างวดที่แล้วแอดมินไปวิเคราะห์มา0มาบ่อยกระตรงกับวันจันทร์คือเก่านะคะแต่แอดมินตัด0ออกนะคะ1เด่นสุดๆนะคะก็คือ3หาเนี่ยเนาะ ตัวเด่นนะคะ มีอยู่3คู่ อันนี้เอาหลัก3นะคะ มี3 5สูตรก็มีเขามีรุดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็1นะคะ เอาปากกาให้คนละสี1นะคะ16นี่มีจะจับรอบขางนะคะ16 15 17นะคะ16 15 17นี่นะคะงวดวันที่16นี่นะคะผู้ใด ท่านผู้ชมผู้ใดชอบกะ ลองไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนนะคะว่า สูตรคำนวณหวยนะคะจะมาตัวใดนะคะสูตรแอดมินพิจารณาไตรตรอง 3กับ1นะคะ2ตัวนี้ต้องมาแท้แน่นอนนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเอ็ดมินไปพิจารณาเบิ่งเรา ย้อนหลังเบิ่งนะคะประมาณ ย้อนหลังเบิ่งอุ้ยหลายเดือนนะคะวิเคราะห์ก่อนนะคะจึงสิได้เอาสูตรมาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะอยากรู้ว่าเลข บนมันจะมาตัวใดนะคะ3กับ1นะคะ เนี่ย3ตัวนี้ค่ะ เด่นสุดๆเลยละ1661นะคะ1661 35 36 37 1661แล้วก็ เลขวิ่งนะคะ แล้วก็จะวิ่งนะคะวิ่ง ว่า ทางเที่ยวนะคะเขาหันเที่ยวศูนย์เนาะศูนย์เขาก็ตัดออกไปเที่ยว3ก็เที่ยวหนึ่งนะคะเฮ็ดเมื่อให้จะวิ่ง3นะคะวิ่ง3มาเลยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ยวิ่ง3ตัวร่องก็คือ1นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าขันวิ่งก็คือต้องวิ่งเดียวนะคะเขาต้องมั่นใจว่าเลขวิ่งเข้า วิ่ง2ตัว3ตัวนะคะเอ็ดมินฟันไปที่เลข3นะคะ3ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ฝากเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดวันที่16เนี่ยนะคะตรงกับวันจันทร์คือเก่านะคะเอ็ดมินไปวิเคราะห์มานะคะ ส่วนล่างมาหันเอ็ดมินเนี่ยวิเคราะห์ได้เลขเก่านะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ909งวดต่อไปนะคะอาจจะเป็น จะมาเลข0คือเก่าบ่นะคะท่านผู้ชมแอดมินวิเคราะห์แต่ข้างบนก่อนนะคะ เลข3ตัวนะคะโอ้ย3ตัวนะคะ3ตัวบนนะคะ2ตัว3ตัว เอ็ดมินอ่ะ3ตัวบนนะคะ พูดผิดหรือว่าจังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะคะท่านผู้ชม ก็เตะตองเขารุดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เสียงมีเราจะคอยเนี่ยจักหน่อยนะคะ นี่แต่เสียงไก่ <laughs> 3ตัวนะคะเอ็มจะจับ135นะคะ เด่นสุดๆตามสูตรนะคะ135เพื่อจับมา65แบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม65จังซี่ก็ได้135 3ตัวบนแล้วก็ 763เนาะเอาสิ763หรือว่า736ก็ได้736โอ้งวดบางหันเอ็ดมิน โอ้ยประกาศตกตารางแล้วบัดนี้ พลาดไปนะคะก็คือ0เอ็ดมินไปจับ0กับ1กับ9นะคะท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามารับชมนะคะขอฝากตัวเลข สูตรคำนวณหวยแอดมินเนี่ยเด้อนะคะท่านผู้ชมของเอื้อยเขียวพารวย นี่นะคะเลข3ตัวเด่นสุดๆงวดนี้ก็มี16นะคะ16ก็35นะคะเลข3ตัวก็516ก็ได้นะคะท่านผู้ชม516เนาะ516นะคะเลข3ตัวนะคะ516เด่นสุดๆนะคะ3536นะคะ3536เด้อท่านผู้ชมนะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้แอดมินนำเด้อนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำสูตรเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ต่อไปอาจจะเป็นหวย ลาวกันนะคะหวยลาว เป็นวันที่4นะคะท่านผู้ชมพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ